สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ หลังจากมื้อวานบ่าวหมูกะเฮ็ดคลิปใส่บั้งลันใน เอฟ ซี เบิ่งแล้วนะเดี๋ยวมาเบิ่งครับมื้อนี้เป็นผลงานลูกเขยเที่ยวนั่นสามหลังเป็นผลงานพ่อเฒ่าครับหมานครับ ใส่สามบั้งครับได้โลสองปลาสามตัว เอฟ ซี เดี๋ยวมาเบิ่งของบ่าวหมูใส่มื้อวานสิหมานบ่โอ้ยมีหยังบ่เนาะโอ้คือเบาวิวแท้
<laughs>
ว้าบังแรก เอฟ ซี บ่ผ่านครับเฮ้ยย่านแม่นลูกเขยแพ้พ่อเฒ่าอยู่เด้อนี่บ่หมูใส่ถึงสี่บังพุ่นบ่มีเลย เอฟ ซี บ่เข้าครับ
คือบ่เอาไว้หม้องเก่า
พุ่นแล้วเอาไปเก็บไว้ไอ้คู่สะ
เอาเพื่อหอยมันเน่ากว่านี้มันก็
ฮะ
กินอีกมื้ออื่น
พี่ฟังสิเดี๋ยวเบิ่งบังที่ไอ้บังที่สอง เอฟ ซี บ่าวหมูใส่อยู่มุมพุ่นครับเป็นจังไดครับเอ้ยบังแรกอะบ่แหกหมานให้เลยบ่มีหนักอึ้งๆเนี่ยบ่เป็นไดบังคือเสียงดินอยู่เด้ เอฟ ซี บังมีแต้มครับผมได้แต้มได้แต้มประมาณสองตัว เอฟ ซี ได้แต้มเอาละสิแพ้พ่อเฒ่าคือตัวน้อยกว่าของพ่อเฒ่าใส่อ่ะเด้อมาแล้ว เอฟ ซี เอ้ยเมียไอ้หอยเชอรี่ครับ เอฟ ซี นี่นี่นี่ปลาครับนี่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 ดินดิ๊กดิ๊กดิ๊กอยู่นี่
อู้ สิใหญ่อยู่เดะนั่นน่ะ
ใหญ่บ่
ปานกลาง
บ่ใหญ่ก็สิประมาณสองตัวเลย เอฟ ซี มันหนักไหมครับบ่หมูสึกว่ามันหนักเอาบ่เสียเวลาครับเดี๋ยวมาเบิ่งไอ้ปลาไหลกันมาเบิ่งปลาตัวนี้ครับ เอฟ ซี ปลาไหลตัวนี้มันเป็นปลาไหลสองตัวหรือว่าปลาไหลตัวเดียวครับออกบ่ได้เดี๋ยวเด้อ เอฟ ซี เด้อไอ้นี่มันติดบักหอยครับจึงได้ล่ะสาวน้อยเฮาเอา stop คลิปไปก่อนเด้อ เอฟ ซี ครับฝาก stop คลิปไปยัง
บ่
บ่บ่เอาจับไปเด้อสั่นนี่นะ บ่ปันได เอฟ ซี เอ้ยถ้าเบิ่งกันครับ จักตัวจักตัว อุ้ยสองตัว เอฟ ซี
บ่ใหญ่ดอกแต่ว่า
งามๆครับ
ก็งามอยู่กำลังงามงาม
เอ้ย เอาแล้ว บังแรกก็สองตัวเอ้ยบังสองครับบังแรกบ่ถึก
ตัวตัวน้อยกับตัวเทาๆ
ตัวน้อยครับตัวทาครับตัวงามเลยครับรุ่นนี้กำลังกินเลยครับนี่รุ่นนี้ ผัดเผ็ด เอฟ ซี เฮ้ย โอ้
<laughs> ว่าจิบ่ได้ว่าติ
ยังได้ย่านแพ้พ่อเฒ่าอยู่ เอฟ ซี ใส่บ่วงกับบ่ถือครับพ่อเฒ่าไปใส่เทียเดียวถือเลยบ่หมูใส่แล้วใส่อีกบ่คือ เอาละบัดนี้หูวิธีใส่บังลั่นเลย เอฟ ซี
อืม
ใส่เงี้ยบอกหอยสดเลยครับหอยเชอรี่สด โอ้บ่าวหมูสิได้เฮ็ดไอ้บังลั่นเพิ่มเลย เอฟ ซี บ่แม่นบ่าวหมูดอกสิเป็นพ่อเฒ่าละเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่มก่อนคือคือเอาสต็อปไปก่อนซะหน่อยมาพี่ เอาละครับ เอฟ ซี ครับ
ซาซาลาคนยามด้วยนี่ นี่เนี่ยซุ่มนี่เนี่ย
<laughs> ครับ หลังจากยามไม้แรกแล้ว เอฟ ซี ได้สองตัวเนาะใส่ใส่ประหันสองสองบัง
ผู้ใดของผู้ใดตุ้ม
บ่
อันใดไง
ตุ้มนี่
บ่รู้
เออ
ตุ้มใช่กุ้งนี่ตุ้มกุ้งของไผ่
บ่แม่นของไอ้นี่บ่ของเพิ่นนี่ทางนี่บ่
ของว่ายาม
<laughs> เอา เอฟ ซี มาเบิ่งหมายที่สองครับบ้าหมูใส่ไว้สิเป็นจังไดสิหมานคือหมายแรกบ่ เอฟ ซี สาวหน่อยยืนต้องโคกพุ่นละโทษครับลุกมือครับ ครับ
อื้อหือ
ถ่ายวิดีโอให้ไปลงใน YouTube ให้เพิ่นเบิ่ง เอฟ ซี ครับหมานหมาน มีโตครับมีโต
<laughs>
เดี๋ยวบังนี่ครับ บ่แพ้พ่อเฒ่าแล้วเด้สามแต้มซ้ำกันเลย เอฟ ซี แต่ว่าโตนี่คือสิน้อยกว่าของเพิ่นอยู่
นี่ในกุ้งพ่อใหญ่กับมี เขากอกยานี่
เอฟ ซี เอ้ย สองบังกับสองโตแล้วครับ ที่เด็ดที่เด็ด นี่เมียบอกหอยเชอรี่ เอฟ ซี ห่วย นี่แม่นเขาจะหนาฝนตกไหมตัวนี้นะ เยี่ยนนี่ อืมครับ พุ่นไอ้พวกไงวัดเนี่ยพุ่น ไงวัดมายามอันรอบหน่อยมันเอฟซีมัน พ่องูครับบางหันงูเกิดมันกัดบ้าหมูงูเฮาไง ห่างกันอยู่แค่ศอกนี่แหละเลยบ่พากันยางเลยแท้เลยกับสาวหน่อย หอยจากเลย โอ้อันตรายแห้ง เอา เอฟ ซี เบิ้งนี่ครับ เอียนเห็นบ่ครับ หางโพอยู่นี่ เฮ้ โอ้ยแน่นอนมา เอฟ ซี นี่อีกตัวหนึ่งครับ อืมดิ้นอยู่นั่น ตัวหนึ่งคือสองสามบูนั่นเอียนมันตัวหน่อย เอฟ ซี นั่น เอาเดี๋ยวมาเบิ้งบ่าหมูเอาถุงมาใส่กันครับ มาเบิ้งกัน แต้มได้เกินพอเท่าแล้วละแต้ม เอฟ ซี เอ้ย แต่ว่าความใหญ่นี่แพ้ครับ เพิ่นเอาตัวใหญ่ไปกินก่อนแล้ว บ่าหมูมาเก็บแต้มไว้รุ่นก็ได้บ่ได้ว่าดอก เดี๋ยวเบิ่งบังนี่ครับ เอฟ ซี หึอย่าว่าสองเด้อ แล่นลงสองแม่นบ่บังหรือหนึ่ง หนึ่งครับ หนึ่งโต รวมแล้วเป็นสามแต้มแล้วอ่ะมาเบิ่งตัวนี้ เอฟ ซี เบิ่งตัวยาวนี่ เอียนมันสองตัวมันเอียนตัวเดียว จับจับจับ หางเอียนออกมาหัน เอฟ ซี ยานหลุดครับให้สาวหน่อยซอยจับ มันยากหรอมันเท่ยาก เอฟ ซี ออกทำไม ออกทำไม โอ้
สอง
สอง
ได้บ่ใหญ่ดอกแต่ว่าได้ห้าตัว
อ่า เอฟ ซี ครับ ประวัติศาสตร์ประวัติการของบ่าวหมูแล้วครับ กำลังเคยใส่ลั่น ในชีวิตครับได้เอียนขนาดนี้ เอฟ ซี ลั่นซีบ้างครับได้เอียนหาโต หรือว่าปลาไหลนั่นเอง เอฟ ซี อือ ที่เด็ดเลย เอฟ ซี เฮ้ย เนี่ยบอกหอยเชอรี่ครับทุบออกไม่ไหมเลย ใส่ลงไปครับห้าหกเจ็ดบ่าวหมูว่านบ่าวหมูใส่บังละเจ็ดหน่วยครับ เออเขาอีหลี เอ้ย คันมันถึงสิมันก็ซ้ำหากินง่ายเลย เอฟ ซี เอ้ย โอ้โอ้โอ้อ่อนซ้อน
ต้มเป็ด
เออ
ปลาไหล
เอาละครับ เอฟ ซี บ่ขาดแรงบ่ขาดง่ายละครับสำหรับบั้งลัน เอฟ ซี เนี่ยบอกหอยเชอรี่ครับ ก็ถือว่าบ่าวหมูผ่านครับผม ถึงสิแพ้เรื่องความใหญ่แต่ว่าชนะแต้มพ่อเฒ่าครับพ่อเฒ่าได้สามบ่าวหมูได้ห้าครับ เอฟ ซี จังสี่เลยเอาฝากคือเก่าละครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วถืออกถือใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสาน กำลังอกกำลังใจให้บ่าวหมูสาวหน่อยคือเก่าล่ะ เอฟ ซี เอ้ยสุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวว่าสวัสดีครับผม
ยกยก
นี่
ยกขึ้นแน่
นี่จากกันไปก็บักไหลนี่ เอฟ ซี นี่ เอ้
ซูมซูมให้เบิ่ง
ย
บ่ไตเลย <laughs> เออ
<laughs> เอาบ๊ายบายครับผม
ว่าเนี่ยตัวใหญ่